สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และก็สวัสดีผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาในเช่นเคยนะคะ นักเรียนคะ บทที่1นะคะเราก็เรียนจบไปแล้วนะคะ วันนี้เราขึ้นบทที่2นะคะเกี่ยวกับชีวิตและครอบครัวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวชี้วัดก่อนนะคะว่าถ้านักเรียนนะคะเรียนจบแล้วนักเรียนจะได้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็นักเรียนจะต้องทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตัวชี้วัดของบทที่2นะคะ ตัวชี้วัดข้อที่1นะคะ นักเรียนนะคะจะต้องระบุสมาชิกในครอบครัวและความรักความผูกพันของสมาชิกที่มีต่อกันนะคะ 2. บอกสิ่งที่ชื่นชอบและภาคภูมิใจในตนเอง 3. บอกลักษณะความแตกต่างระหว่างเพศชายและเพศหญิง ค่ะแต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ในบทเรียนบทที่2ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับชีวิตและครอบครัวของเรา ครูจะให้นักเรียนฟังเพลงก่อนนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวของฉัน ถ้านักเรียนคนไหนนะคะที่สามารถร้องได้นะคะ ให้ร้องตามเพลงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
นักเรียนได้ฟังเพลงไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ ครอบครัวของฉันนะคะ เอ๊ะแล้วครอบครัวของฉันในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรคะ ใครตอบได้บ้างคะ ตอบให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะลูก ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า My Family ใช่ไหมคะ My Family ของเรานะคะ ก็คือครอบครัวของฉันนั่นเองนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ นักเรียนลองสังเกตดูรูปภาพนะคะ ที่อยู่บนหัวครูนี้นะคะ นักเรียนสังเกตดูแล้วมีใครบ้างคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ เรามาดูจากความหมายของคำว่าครอบครัวก่อนนะคะ ครอบครัวก็หมายถึงนะคะ บุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะมีความสัมพันธ์กันโดยผ่านการแต่งงาน หรือทางสายเลือดนะคะ แล้วก็การรับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม หรือว่าเป็นพ่อแม่บุญธรรมนะคะ หรือมีความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตนั่นเองนะคะ คือเขาเรียกว่าครอบครัวนะคะ ครอบครัวนะคะจึงเป็นสังคมแรกนะคะของคนเราทุกคน ซึ่งครอบครัวของแต่ละครอบครัวใช่ไหมคะ อาจมีสมาชิกในครอบครัวที่แตกต่างกัน จำนวนบุคคลที่อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ และก็มีรูปแบบของครอบครัวที่หลากหลายใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวต่อนะคะ แล้วสมาชิกในครอบครัวประกอบไปด้วยใครบ้างคะ นักเรียนรู้ไหมคะ ตอบคุณพ่อคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสมาชิกในครอบครัวประกอบไปด้วยใครบ้างนะคะ สมาชิกในครอบครัวก็ประกอบไปด้วยมี คุณพ่อ ให้นักเรียนดูตามรูปภาพนะคะ คุณแม่ มีลูก หรือจะเป็นพ่อกับลูก แม่กับลูก ปู่ย่ากับหลาน ยายกับหลานก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นผู้ปกครองกับเด็ก แต่บางครอบครัวนะคะก็จะมีลุง ป้า น้า อา แล้วก็มีปู่ มีย่า แล้วก็มีตา มียายนะคะ เข้ามาอยู่อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ เราจึงเรียกว่าสมาชิกในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนล่ะคะ มีใครบ้างคะ นะคะ นักเรียนได้รู้ความหมายของคำว่าครอบครัวและสมาชิกในครอบครัวไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนรู้แล้วนะคะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมโดยผ่านการให้นักเรียนนะคะวาดภาพระบายสีนะคะ ระบุสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนนะคะ ให้ตามหัวข้อในที่อยู่บนหัวครูนี้เลยนะคะ ในกระดานนะคะ เขียนใน สมมติว่าอันนี้คือสมุดของเราใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะ เสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนว่าครอบครัวของฉันนะคะ ตามที่ครูโชว์ให้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนวาดภาพนะคะ ระบุสมาชิกของนักเรียนว่ามีใครบ้างนะคะ เสร็จแล้วให้วาด นักเรียนวาดภาพและก็ระบายสีเสร็จแล้วนะใช่ไหมคะ ให้นักเรียนต่อไปนะคะ ให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ โดยผ่านระบุสมาชิกในครอบครัวคือ สมมุตินะคะนี่คือสมมุติว่านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ สมมติว่านี้คือทำเสร็จแล้ว อันนี้คือก็บอกว่า ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนแนะนำตัวเองก่อนนะคะ สวัสดีครับ ผมชื่ออะไรหรือว่าหนูชื่อนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนบอกเลขที่ตัวเองด้วยนะคะบอกว่าสมาชิกในครอบครัวของฉันประกอบไปด้วยใครบ้างมีกี่คนนะคะ เสร็จแล้วบอกว่าคนที่หนึ่งก็คือคุณพ่อ คุณแม่ มีตัวฉัน มีพี่ มีน้องแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ส่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ เข้าในไลน์กลุ่มของเรานะคะ อันนี้คือคะแนนนะคะของนักเรียนวิดีโอนี้ก็จะได้ 10 คะแนนนะคะ ถ้าใครทำสวยนะคะระบายสีสวยๆแล้วแบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เต็ม 10 เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคาบนี้เราก็ได้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ